เหตุของข้อเข่าในที่นี้เนี่ย
ค่ะ
สาเหตุมาจากอะไรครับ
ข้อเสื่อมนี่ก็สาเหตุก็เป็นไปตามอายุ
ครับ
พออายุเยอะขึ้น น้ำมันมันก็ฝืดไป
อืม
นอกจากตามอายุแล้วมันก็อาจจะเกิดจากสาเหตุอื่น เช่น ได้รับอุบัติเหตุ
อ่า
ใช้งานหนักเกินไปอย่างพวกนักกีฬา หรือคนที่อยู่ท่าเดียวนานๆ เพราะเราจะสังเกตดูว่าอย่างแม่บ้านเนี่ยข้อนิ้วจะเสื่อมก่อนนะคะคนที่ยืนทำงานเยอะๆก็ข้อเข่า
ครับ
ชาวนาชาวไร่ก็ส่วนใหญ่จะก้มๆเงยๆ
อาจจะเป็นข้อกระดูกสันหลัง
ก็ข้อกระดูกสันหลัง
ก็ส่วนใหญ่มาจากพฤติกรรม
ค่ะแล้วก็ถ้ามันเสื่อมเยอะๆมันก็มักจะมีการอักเสบตามมาพออักเสบขึ้นมาปุ๊บมันก็จะเริ่มปวด
ครับ ก็คือมันจะมีอาการปวดบวมแดง
ร้อนแดงอันนั้นอักเสบค่ะ
ร้อน จะมีอาการเรียกว่าอักเสบเกิดขึ้น
ค่ะ ก็ถ้าอักเสบอยู่นานๆมันก็จะเสื่อมไปเรื่อยๆ
อือฮึ
แล้วก็กระดูกผิวข้อก็จะบางลงบางลงเรื่อยๆ
ครับ
นะฮะถ้าบางลงเรื่อยๆต่อไปกระดูกมันก็จะขัดกันละอย่างนิ้วมือก็จะงอยากหรืองอแล้วก็ยืดยาก
อืม ครับ
ข้อเข่าก็จะพยุงตัวได้ค่อนข้างลำบาก
ครับ
นะฮะมันก็จะเจ็บจะปวดเวลาเดิน
ครับ
นะฮะโดยเฉพาะอย่างข้ออักเสบรูมาตอยด์เนี่ย
อืม
อันนี้จะบางคนนี่จะเกิดการพิการเร็วมากเลย
ครับ
อาจจะปี2ปีก็ต้องไปนั่งรถเข็น
อันนี้เป็นโรค
นี่เป็นโรคข้ออักเสบรูมาตอยด์นี่เป็นโรคแพ้ภูมิตัวเอง
ทุกวันนี้ทางการแพทย์ใช้วิธีรักษาข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบทั่วๆไปอย่างไรครับ
ถ้ามันมีการอักเสบเราก็จะให้ยาต้านการอักเสบ
อือฮึ
ส่วนที่มันเสื่อมเขาก็พยายามที่จะป้องกันการเสื่อมนะฮะ
ไม่ให้มันลุกลามไปอีก
ไม่ให้มันลุกลามไปอีกหรือพยายามเพิ่ม ให้ข้อมันหล่อลื่นขึ้น
อืม
นะฮะ
คืองานวิจัยของคณะนักวิจัยของเรา เราก็ใช้สารสกัดมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบกนี่แหละ
ครับ
ก็ทำให้เม็ดเลือดขาว TH1 TH2 TH17 แล้วก็ T regulator ซึ่งคือเซลล์เม็ดเลือดขาวภูมิคุ้มกันเนี่ยร่วมการสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกายให้สมดุล
อืม ครับ
แล้วผู้บริโภคจึงจะจัดการกับปัญหาสุขภาพเหล่านี้ได้ด้วยตนเอง ทีนี้ปัญหาข้อเข่าเสื่อมเนี่ยเม็ดเลือดขาวหลั่งสาร 3 ตัวมากเกินไป ก็คือ TNF alpha interleukin 6 และ interleukin 17 ทั้ง 3 ตัวนี้เป็นสารที่ทำให้เกิดการอักเสบ แล้วก็ทำลายมวลกระดูกตามข้อนะครับ
ครับ
สูตรของคณะนักวิจัยของเราเนี่ยก็จะไปลดการหลั่งสารทั้ง 3 อย่างชัดเจนนะ
อืม
ซึ่งเป็นผลการทดสอบที่ศูนย์วิจัยเทคโนโลยีชีวการแพทย์นะครับถ้าเราให้ผู้อาสาสมัครใช้แคปซูลแป้งเป็นตัวควบคุมนะครับ
ครับ
สารเจ้าปัญหา 3 ตัววัดแล้วระดับควรจะเป็นมาตรฐานอย่างนี้ แต่ถ้าหากใช้แคปซูลที่เราผลิตขึ้นมานะครับ ถ้าหากไม่ได้ทำอะไรเลย สารเจ้าปัญหาทั้ง 3 ตัวมันควรจะระดับเดียวกัน
อืม
แต่ปรากฏว่าเมื่อวัดวันที่ 15 คนที่ใช้งานวิจัยแอปโก้ลดตัวแรกลงเหลือ 7% ตัวที่ 2 เหลือ 65% และตัวที่ 3 เหลือ 50% ด้วยสาเหตุนี้อาการจึง
อักเสบ
ดีขึ้นนะครับ
อืม
ด้วยภูมิคุ้มกันที่เราปรับลดลงมานะครับ อาการที่เราลดลงมาเนี่ย ก็ทำให้อาการอักเสบและการทำลายกระดูกตามข้อลดลงด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งงานวิจัยก็มีการยืนยันดังที่ปรากฏกันทั่วโลกว่าสามารถทำเช่นนั้นได้ และสารที่เราสกัดแล้วใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ยก็เป็นสารที่สกัดจากมังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งและบัวบกนะครับ
อืม
ซึ่งต่างก็มีคุณสมบัติในการสร้างกระดูกอ่อนกระดูกผิวข้อที่อาจารย์พูดถึงนะครับ
ครับ
ซึ่งจะทำหน้าที่คล้ายๆกับฟองน้ำในข้อต่างๆนะฮะไม่ให้มาเสียดสีกัน แล้วถ้าหากกระดูกผิวข้อมันหายไปเราก็เจ็บนะครับวันคุณภาพชีวิตของผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์นี้ก็จะดีขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ และนอกจากนี้ SLE ผื่นคันตามผิวหนังไทรอยด์เป็นพิษนะครับพาร์กินสัน
อืม
แผลในปาก ตับแข็ง
ครับ
หอบหืด อาการเหล่านี้มีต้นเหตุเช่นเดียวกันกับอาการ
ข้อเข่าเสื่อม
ข้อเสื่อมก็จะดีขึ้น เรามีตัวอย่างนะครับคุณวิภาเกษระก็มี ปัญหาข้อเข่าเสื่อม แล้วก็เป็นอยู่ถึง 4 ปีนะครับ ข้อเข่าเสื่อมทั้งสองข้าง ปวดบวมและร้อนขาข้างในขานะครับ ต้องเจาะถุงน้ำขนาดเท่าไข่เป็ด
อืม
ออก2 ครั้งนะที่ข้อเข่า
ครับ
เข่าจะบวมขึ้นเรื่อยๆทั้งวัน พอได้พักตอนเช้าก็จะยุบ แล้วก็จะบวมใหม่นะครับ นั่งก็ปวดนอนก็ปวด นั่งที่ราบไม่ได้นะครับ ต้องใช้มือช่วยยกขาในเวลาขึ้นลงจากรถนะครับ เธอก็เริ่มใช้ งานวิจัยของแอปโก้ ไม่นานครับก็เริ่มรู้สึกดีขึ้น ปวดและบวมน้อยลงนะครับ ไม่มีอาการปวดบวม ถุงน้ำที่เข่าหายไปก็ก้าวขึ้นรถลงก้าวขึ้นรถลงรถได้ ปัจจุบันไม่มีอาการปวดแล้ว เข่าก็ไม่ปวด นั่งไขว่ห้างได้ คุณภาพชีวิตก็ดีขึ้น
ครับ
เห็นก็บอกว่าไปช็อปทีหนึ่ง 3-4 ชั่วโมง โดยลูกสาวนี่บอกว่าแม่หนูไปไม่ไหวแล้ว
กระเป๋าตังค์มันแฟบ
<laughs> ครับ
<laughs>
อันนี้ก็เช่นกันครับเราก็ทำให้เม็ดเลือดขาวหลั่งสารที่เยอะเกินไปให้น้อยลง
ครับ
แล้วคุณภาพชีวิตก็กลับไปสู่ภูมิสมดุลอีกครั้งหนึ่ง อาจารย์สมจิตเกษรบวงครับ ผู้มีปัญหาข้อเสื่อมและรองช้ำนะครับ เมื่อมีนาคมปี 57 หัวเข่าขวาบวม แล้วก็รู้สึกตึงและปวดนะฮะ คุกเข่านั่งพับเพียบหรือนั่งงอขาไม่ได้นะฮะ แล้ว ยืนทำกับข้าวได้เพียง10 นาทีก็จะตึงแล้วก็ปวดหัวเข่านะครับ อาการเหล่านี้เธอมาเล่าให้เราฟังเองนะครับ ขึ้นลงบันไดก็ต้องจับราวเพื่อพยุงตัวนะครับ ต่อมาเป็นรองช้ำ เจ็บที่ต้นเท้าซ้าย จนต้องเดินเขย่งตลอดเวลานะครับ แล้วก็เริ่มใช้งานวิจัยของแอปโก้ ช่วงสั้นๆเท่านั้นหัวเข่าก็รู้สึกดีขึ้น ตึงปวดน้อยลงแล้วก็ไม่บวม เริ่มนั่งพับเพียบนั่งขัดสมาธิและคุกเข่าได้พอสมควร เข้าวัดทำบุญได้ นั่งงอขาได้ตามปกติรองช้ำดีขึ้น ไม่ต้องเดินเขย่งแล้วนะครับปัจจุบันอาจารย์สมจิตก็ไปเดินอย่าง smart ได้อีกครั้งหนึ่งนะไม่เจ็บรองช้ำเวลายืนทำกับข้าวก็สามารถเดินได้แล้วก็นั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมง
ครับ อืม
คุณภาพชีวิตดีขึ้นแหมนั่งวิปัสสนาได้เป็นชั่วโมงน่าอิจฉานะครับ
เออ
ครับ
อันนี้เป็นกรณีของคนที่มีพฤติกรรม เดิมๆในท่าเดิมๆเพราะอาจารย์เป็นคุณครู
ใช่ครับ
ต้องเดินขึ้นลงบันไดวันละหลายรอบนะฮะซึ่ง
ครับ
มันอาจจะเกินกว่ากำลังที่ควรจะเป็นใช่ไหมครับอาจารย์ไพครับ
ครับ คุณสมจิตนะฮะคุณสมจิตจันทกูลอายุเธอ 25-100 นะครับ
เออ75 ปีนะครับ
ก็มีปัญหาข้อเสื่อมนะครับ2 ปีก่อนปวดหัวเข่าปวดมากนะฮะนั่งเฉยๆก็ปวดนะครับเวลายืนสักพักถึงจะเดินต่อไปได้นะครับ
อืม ครับ
เวลานอนถ้าพลิกแล้วก็จะปวดเข่าจนตื่นงอขาไม่ได้
อ่า
นั่งพื้นขัดสมาธิไม่ได้ยกขาขึ้นไม่ได้ขึ้นลงบันไดต้องอาศัยการก้าวชิดก้าวชิดจับราวช่วยพยุงขึ้นลงบันไดนะครับก็เดินทางต้องนั่งรถเข็นผลการตรวจของแพทย์ก็พบว่าเป็นเรื่องของข้อเข่าเสื่อมแล้วครับ
ครับ อืมเพราะ75 แล้วนะฮะ
ครับ หลังจากนั้นคุณสมจิตก็เลยใช้งานวิจัยของแอปโก้ใช้อยู่ไม่นานครับหัวเข่าก็ดีขึ้นเดินแล้วไม่ปวดเดินไปตลาดได้นะครับแล้วก็ขึ้นลงบันไดสบายขึ้นขึ้นเรือหลวงจักรีนฤเบศรไม่รู้สึกเจ็บเลยนะครับนั่งพื้นนั่งขัดสมาธิได้
อืม
ปัจจุบันหัวเข่าดีขึ้นเกือบเป็นปกติแต่ยังรู้สึกดังอยู่บ้างนะคือกึบกับกึบกับอยู่บ้างนะฮะแต่ก็ไม่ปวดแล้วตอนนี้เขาบอกว่าเดินได้ทั่วทั้งห้าง
อืม อืมอืม อ๋อ
นะฮะ ก็สาเหตุก็เนื่องจากว่าระดับภูมิคุ้มกันของเขาสมดุลนั่นเอง
อืม
อะไรที่หลั่งมากเกินไปก็ลดการหลั่งลงมานะครับนี่ไม่ใช่ยาเราไม่ได้บอกว่ารักษานะครับ
ครับ
เราเป็นเพียงแต่ใช้อาหารเข้าไปให้เธอได้ใช้แล้วก็ปรับภูมิคุ้มกันของเธอให้สมดุล
ก็คือกินอาหารเป็นยา
อะ ไรที่หลั่งเยอะไปก็กลับลงสู่สภาพปกติแล้วร่างกายก็ดูแลสุขภาพด้วยตัวเองนะครับบุคคลที่เคยใช้งานวิจัยของแอปโก้แล้วก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นนะฮะเยอะแยะเลยครับมากมายผมว่าจนถึงปัจจุบันนี้อาจจะเป็นหมื่น
อืม ครับ
นะอาจจะมากกว่านะครับ
อืม
เพราะเวลาที่เราระดมพลคนเคยเป่าขวดมากันเยอะแยะ
ปวดเข่าครับ
ครับ
<chuckles>